โอเคครับมาคลิปของเราในวันนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นคลิปที่มาเจาะลึกหุ้นรายตัว หรือว่ามานั่งแกะงบการเงินตัวเลขยากๆปวดหัวใช้คำศัพท์ยากๆนะครับไม่ใช่ของเราในวันนี้เนี่ยจะตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อเป็นตัวช่วยให้กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังจะเริ่มต้นลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้แบบอ่าถ้าเพื่อนๆจะเริ่มต้นลงทุนต้องโหลดแอปเปิดพอร์ตกดซื้อขายอย่างนี้ ผมไม่ได้มาตั้งทำคลิปแบบนั้นนะครับ เพราะว่าคนทำคลิปแบบนั้นเยอะแล้ว แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดทำคลิปแบบนั้นอีกเนี่ยก็น่าจะไม่ได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในปีนี้สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้องยอมรับจริงๆว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีมานี้เนี่ยเทรนด์การลงทุนในประเทศไทยนะครับหมายถึงว่าคนไทยเริ่มต้นลงทุนเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจริงๆนะครับในฐานะที่ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ทำสื่อนะครับก็เห็นความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ว่าปีนี้คือปีที่พีคมากจริงๆนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ชอบนะครับผมไม่ชอบเลยเวลาที่มีใครก็ตามนะครับเริ่มต้นลงทุนปุ๊บแล้วก็ไปขอคำแนะนำในกลุ่ม แล้วก็โดนคนอื่นเนี่ยมาเหมือนกดอะครับกดกดขี่มาข่มใส่เช่นแบบไอ้มึงมือใหม่ไอ้แมงเม่าลงทุนมั่วอะไรเงี้ยผมแบบมึงไปข่มเขาทำไมวะนะครับช่วยมาทำให้สังคมของเราเนี่ยแบบเอ๊ะรู้สึกว่าการลงทุนมันเป็นเรื่องที่สนุกช่วยๆกันทำให้แบบสังคมมันดีขึ้นน่าจะดีกว่าที่จะไปข่มถูกไหมผมก็เลยตั้งใจทำคลิปนี้ออกมานะครับเพื่อที่หวังว่ามันจะเป็นตัวช่วยให้กับใครก็ตามที่จะเริ่มต้นลงทุนในตอนนี้ได้เป็นอย่างดี แล้วส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าเกิดผมได้รู้เรื่องนี้ตั้งแต่ปีแรกนะครับที่ผมเริ่มลงทุนเนี่ยมันก็น่าจะช่วยเราได้ดีกว่านี้เยอะนะครับเรื่องแรกก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องที่ผมซีเรียสมากนะครับคือเรื่องของภาษีครับ อ่ะบางคนบอกไอ้เหี้ยเอ้ยเปิดคลิปมาเจอคำว่าภาษีปิดคลิปดีกว่าปวดหัวนะครับคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้มาบอกนะครับว่าภาษีเป็นเรื่องน่ากลัวหรือว่าเป็นเรื่องซับซ้อน สิ่งที่ผมจะบอกเนี่ยคือคุณอย่ากลัวเรื่องภาษี นะครับอย่ากลัวเรื่องภาษี อย่าปิดกั้นตัวเองไม่ให้ไปลงทุนต่างประเทศ เพราะเรื่องภาษีนะครับอันนี้ผมสังเกตนะว่าสื่อในบ้านเราหลายๆเจ้านะครับพยายามบอกว่าเฮ้ยลงทุนในไทยดีกว่า เพราะว่าลงทุนต่างประเทศเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเสียภาษีหุ้นนอกนะครับน่ากลัวนะครับ หยุดนะครับหยุดเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในความเป็นจริงเท่าที่ผมเจอมานะครับมันเป็นไปได้ยากมากเลยที่คุณจะเสียภาษีมากกว่ากำไรที่คุณได้นะครับมันมีแค่บางเคสที่แบบมันเกิดขึ้นได้ยากมากนะครับโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะขอส่วนแบ่งจากกำไรของคุณนะครับซึ่งต้องเป็นกำไรที่แบบคุณขายได้กำไรแล้วก็แลกเงินเอากลับมาที่ไทยด้วยนะครับถึงจะเสียภาษี ซึ่งเรื่องภาษีเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันน่ากลัวนะครับลองไปดูคลิปเต็มๆที่ผมทำเรื่องภาษีก็ได้นะครับคลิปนั้นเนี่ยผมไล่เลยนะว่าเคสแบบไหนเสียบ้างไปยื่นเว็บยังไงจ่ายยังไงกดตัวเลขให้ดูเลยนะครับผมก็จะบอกว่าถ้าเกิดวันนี้คุณจะเริ่มต้นลงทุนและรู้สึกว่าคุณไม่อยากลงทุนหุ้นนอกด้วยเหตุผลที่คุณไม่อยากเสียภาษีเนี่ยหยุดนะครับเพราะยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าคุณได้กำไรจากภาษี จากตัวหุ้นนอกเนี่ย ภาษีมันน้อยกว่าอยู่แล้วนะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังแบบง่ายๆเลยนะครับสมมุติว่าวันนี้เนี่ย คุณไปลงทุนหุ้นอเมริกาหรือว่าญี่ปุ่นก็ได้นะครับแล้วได้กำไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณเอาตรงเนี้ยกลับมาที่ไทยนะครับเพราะว่าคุณจะมาซื้อข้าวกินนะครับคุณอาจจะต้องเสียภาษีนะครับตามขั้นบันไดมันจะไม่ใช่ว่าคุณเอากำไม่ใช่ว่าคุณแบบเอากำไรกลับเข้ามาปุ๊บเนี่ยแล้วเสียภาษีตุ้มหนึ่งหนึ่งล้านคุณเจ๊งหมดตัวไม่มีภาพนั้นนะครับเนาะเอากลับมาปุ๊บเนี่ยคุณจะค่อยๆเสียจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่เสียภาษีนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับซึ่งโดยเฉลี่ยเท่าที่ผมลองสังเกตดูเนี่ยคนไทยนะครับจะเสียภาษีประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีบางคนที่รายได้รวมๆเนี่ยเยอะหน่อยก็อาจจะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเอาเฉลี่ยละกันเป็นสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลว่าอะไรครับสมมุติว่าวันนี้คุณไปลงทุนอเมริกาแล้วได้กำไรมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณก็แบ่ง สองเปอร์เซ็นต์ ให้กับสรรพากรที่ไทยไปแปลว่าคุณไปลงทุนหุ้นนอกเนี่ยคุณก็ยังเหลือกลับมาที่ตัวเองนะครับประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือให้เห็นภาพตัวอย่างง่ายๆนะครับแต่ว่าสมมติว่าคุณบอกว่าเออไม่ไปลงหุ้นนอกดีกว่าเพราะว่าข่าวบอกว่าภาษีหุ้นนอกน่ากลัวคุณก็ลงทุนหุ้นไทยนะครับปรากฏว่าคุณไปลงทุนหุ้นไทยนะครับผ่านไปหนึ่งปีอยู่ที่เดิมผ่านไปสิบปีอยู่ที่เดิมนะครับหรือว่าเอาอย่างเก่งนะหุ้นไทยนะครับลงไปกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไม่เสียภาษีไงคุณ happy กับอีกคนนึงไปลงทุนหุ้นนอกได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสียภาษี สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบแปด อย่างเงี้ยเพื่อนเราได้ สิบแปด นะครับเราได้ ห้า เรา happy เพราะเราไม่เสียภาษี มันไม่ make sense เลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแรกอย่าหยุดตัวเองไม่ให้ลงทุนหุ้นนอกเพราะแค่เรื่องภาษีนะครับโอเคผมว่าแค่ข้อแรกเนี่ยน่าจะปลดล็อกเพื่อนๆได้หลายคนแล้วนะครับเหมือนเดิมนะใครกลัวเรื่องภาษี search ใน YouTube เลยนะครับว่าภาษีหุ้นนอกคลิปนี้มันจะโผล่มาบาเลยนะคุณไม่ต้องดูช่องผมก็ได้ไปดูช่องพี่แท็กบักนอมก็ได้ช่องนู้นช่องนี้ดูได้หมดนะครับแต่ทุกช่องเนี่ยจะสรุปเหมือนกันหมดเลยนะครับสองเรื่องคือหนึ่งไม่ต้องกลัวภาษีหุ้นนอกนะครับกับสองเนี่ยคือระบบการยื่นภาษีบ้านเราเนี่ยแม่งก็ค่อนข้างซับซ้อนแต่ว่าอันนี้ผมก็ต้องให้เครดิตทางสรรพากรบ้านเรานะครับว่าเขาก็มีความพยายามนะครับที่จะทำให้ระบบเนี่ยมันง่ายขึ้นนั่นแหละอย่างปีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครยื่นภาษีนะครับก็จะเห็นว่า กดปุ่มเดียวเนี่ยมันก็จะขึ้น list มาช่วยเรากรอกก็ค่อนข้างเยอะนะครับคือเขาก็มีแนวทางการพัฒนาไปเรื่อยๆแล้วก็ปีนี้เนี่ยก็มีข่าวแว่วมาเหมือนกันว่าปีหน้าเนี่ยเราจะแบบเหมือนกับช่วยเรื่องภาษีหุ้นนอก feel ประมาณนี้แต่มันก็ยังไม่ได้บังคับใช้จริงนะครับแต่ว่าดูจากทรงเนี่ยก็คือคุณไม่ต้องกลัวหรอกนะครับถ้าเกิดว่าจะไปลงทุนหุ้นนอกเนี่ยก็แค่ศึกษาเรื่องภาษีเพิ่มเติมนิดหน่อยผมว่าก็โอเคแล้วนะครับอันนี้ข้อแรกน่าจะปลดล็อกเพื่อนๆไปได้เยอะนะครับข้อสองนะครับคือคำว่า crisis feeling ครับ คำนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับคำว่า crisis เนี่ยคือวิกฤตนะครับถามว่าวิกฤตสำคัญยังไงนะครับผมก็จะบอกว่านะครับในช่วงการลงทุนเนี่ยสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับมันเริ่มต้นลงทุนในช่วงที่แบบตลาดมันวิ่งดีมากๆนะครับคือภาพรวมเป็นแบบเป็นบวกอย่างเช่น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตัวเนี้ยภาพรวมเป็นบวกนะครับหรือว่า เอาจริงๆเนี่ยหุ้นไทยในปีนี้ก็ แอบบวกขึ้นมาพอสมควรนะครับในช่วงที่ตลาดเป็นบวกเนี่ยเพื่อนๆนะครับลงหุ้นอะไรไปเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็มักจะกำไรยกเว้นว่าคุณไปลงทุนตัวแปลกๆนะครับเช่นแบบพวกออปชั่นแปลกๆพวกแบบอนุพันธ์แปลกๆอะไรพวกนี้มันก็ไม่ค่อยแปลกใจที่คุณจะขาดทุนแต่ว่าโดยส่วนรวมเนี่ยถ้าเกิดตลาดมันปิดบวกนะครับแปลว่าโดยเฉลี่ยภาพรวมของตลาดเนี่ยคุณลงทุนอะไรไปมันก็กำไรนั่นแหละครับซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้ซีเรียสนะครับคือคุณลงทุนแล้วได้กำไรไปมันก็เป็นเรื่องที่ผมยินดีด้วยก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วแต่สิ่งที่ผมอยากที่จะเตือนไว้เนี่ยคือ ให้เอาตัวเองนะครับให้เอาตัวเองเนี่ยผ่านช่วงวิกฤตไปให้ได้นะครับจะวิกฤตไหนก็ได้นะครับจะวิกฤตช่วงทรัมป์ก็ได้วิกฤตช่วงเอ่อสองพันสิบเก้าคืออะไรนะโควิดก็ได้นะครับคือเอาสักวิกฤตนะครับซึ่งตอนที่เราอยู่ในวิกฤตเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูนะครับไม่ใช่เรื่องตัวเลขนะครับคือผมไม่ได้ซีเรียสนะว่าคุณจะต้องแบบเอ้ยไปศึกษา ratio พี อี กำไรขาดทุนอันนั้นผมว่าเอาไว้ที่หลังก็ได้นะครับสิ่งที่มีค่าที่สุดเวลาที่เพื่อนๆเจอวิกฤตนะครับ คือเรื่องของความรู้สึกครับเพื่อนๆเนี่ยจะต้องเข้าใจอารมณ์ตัวเองให้ได้นะครับว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวฉันเองรู้สึกยังไงตลาดรู้สึกยังไงสื่อเขียนข่าวแบบไหนออกมานะครับถามว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับทำไปเพื่อเวลารอบหน้าแหละครับที่เราเจอวิกฤตหรือว่าหุ้นที่เราถือเนี่ยมันลงแรงๆนะครับเราจะได้เข้าใจตัวเองนะครับว่าอ๋อไอ้ข่าวที่แล้วเนี่ยพอหุ้นลงแรงๆปุ๊บเนี่ยเราเคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนนะครับเช่นตอนโควิดแรกๆโควิดนะครับผมเคยมีเคสหนึ่งเล่าให้ฟังแล้วกันผมเริ่มต้นลงทุนเนี่ยประมาณปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับแล้วผมก็ช้อนซื้อหุ้นสองตัวนะครับคือหุ้นเมเจอร์แล้วก็หุ้น ซี พี เอ็น นะครับหุ้นไทยเนี่ยหุ้นโรงหนังกับหุ้นห้างนะครับเพราะว่าผมเนี่ยให้ให้เหตุผลนะครับว่าเออไอเรื่องล็อกดาวน์มาตรการโควิดสมัยนั้นมีประท้วงการเมืองด้วยนะครับผมก็รู้สึกว่าเออมันก็น่าจะเป็นเรื่องชั่วคราวเดี๋ยว มันก็น่าจะกลับมานะครับสุดท้ายเนี่ย <coughs> หุ้นสองตัวนั้นเนี่ยมันกลับมาจริงๆนะครับแต่ว่า ผมขายหุ้นสองตัวนั้นทิ้งไปก่อนนะครับเหตุผลก็คือผมรู้สึกว่าการที่ถือหุ้นตัวนั้นเนี่ยสามเดือนสี่เดือนเนี่ยมันนานมากเกินไปนะครับแล้วอยู่ดีๆเนี่ยมันก็มีความคิดแวบเข้ามาในหัวนะครับว่าเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วคน จะไม่เลิกประท้วงกันหรือว่าโควิดจะอยู่ตลอดไปนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยในโลกเรามันมีเคสเรื่องของโรคระบาดเยอะมากๆแล้วนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยโลกมันก็อาจจะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆที่ผ่านมามันก็ดีขึ้นทุกโรคนะครับผมก็เลยตัดสินใจขายหุ้นสองตัวทิ้งนั้นไปนะครับด้วยความที่ผมเบื่อนะครับที่จะรอแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็เลยรู้ตัวเองนะว่าอ๋อถ้าเกิดว่าเวลาเราถือหุ้นยาวๆเนี่ยถ้าเกิดมีความรู้สึกว่าเราเบื่อว่ะเราอยากขายว่ะแต่ว่าไม่ได้มีเหตุผลที่มันแบบ make sense พอเนี่ยเราจะได้ flashback ไปเมื่อตอนปีโควิดได้นะครับว่ากูเคยรู้สึกแบบนี้มาแล้วรอบนี้ห้ามทำเพราะความรู้สึกแบบนั้นอีกนะครับเรื่องความรู้สึกเนี่ยสำคัญมากๆนะครับมีบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยพี่ครับเราจะลงทุนหุ้นเองไปทำไมในเมื่อเราถือหุ้นสมมุตินะครับเอาเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อยอะไรเงี้ยถือแม่งยี่สิบปีนะครับผมก็กำไรชนะทุกคนบนโลกนี้แล้วนะครับเพราะว่าผมไปกดตัวเลขกดเครื่องคิดเลขกด Excel มาก็กำไรทุกคนนี่นะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณไปคำนวณเครื่องคิดเลขเนี่ยอ่ะใช่มึงกำไรนะครับกด Excel ใช่คุณกำไรนะครับแต่ว่าสิ่งที่ตัวเลขนะครับหรือว่า Excel หรือว่าเครื่องคิดเลขเนี่ยไม่สามารถสะท้อนได้คือเรื่องของความรู้สึกนะครับความเวลาที่คุณกดตัวเลขเนี่ยแล้วเห็นว่ามันกำไรถ้าเกิดว่าคุณถือยี่สิบปีเนี่ยคือคุณกำลังตั้งสมมุติฐานว่าถ้าเกิดว่าคุณไปลงทุนณปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์เนี่ยนะครับคุณจะสามารถถือได้รอดตลอดฝั่งยี่สิบปีโดยที่คุณไม่มีความรู้สึกหรือว่ากดขายแม้แต่ครั้งเดียวซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยแค่คุณถือเกินหนึ่งปีได้เนี่ยคุณแม่งก็โคตรเก่งแล้วนะครับเพราะทุกวันที่คุณตื่นมาเนี่ยคุณก็จะเจอข่าวนะครับว่าเมกาล่มสลายจีนมาท้าชิงดอลลาร์แบงก์กงเต็กไอ้ทำมันบ้าแม่งต่อยกับอีลอนคือแม่งมีทุกข่าวที่พร้อมจะให้คุณกดขายตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้คุณศึกษามากที่สุดคือ หนึ่ง เอาตัวเองไปอยู่ในวิกฤตให้ได้นะครับถ้าเกิดเจอวิกฤตเนี่ยให้จดจำความรู้สึกตัวเองให้ดีนะครับว่าอ๋อข่าวเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับหนึ่งในเคสที่ผมว่าดีมากๆนะครับเท่าที่ผมลงทุนมาเลยคือเคสของ Meta ตอนปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นตอนที่ Meta นะครับไปลงทุนกับ Metaverse เยอะสมัยนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้ยินพวกแบบ Metaverse ใส่แว่น วี อาร์ เนี่ยคุณก็อาจจะพอคุ้นๆข่าวนะครับว่าไอตัว Meta หรือว่า Facebook เนี่ยเขาไปลงทุนตรงนั้นนะครับแล้วปรากฏว่ามันก็ไม่ค่อย work นะครับหุ้น Meta เนี่ยโดนเทขายเหมือนกับบริษัทจะเจ๊งนะครับทั้งๆที่แพลตฟอร์มเขาเนี่ยก็ยังมีลูกค้าดีอยู่นะครับซึ่งความรู้สึกของผมตอนนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าบริษัทมึงก็น่าจะเจ๊งจริงๆนะครับซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ใช่แบบนั้นไงถูกไหมพอผ่านหลังจากวันนั้นมาได้ปุ๊บเนี่ยผมก็เลยมั่นใจมากยิ่งขึ้นเวลาที่จะซื้อ Microsoft เวลาที่จะซื้อ Google ตอนที่โดนทุบเยอะๆนะครับว่าเฮ้ยความรู้สึกของตอนที่เราซื้อ Microsoft แล้วก็ Google เนี่ยมันเหมือนกับตอนที่ Meta โดนถล่มขายตอนนั้นเป๊ะๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องจัดการได้เลยคือศึกษาความรู้สึกตัวเองให้ดีๆนะครับอันนี้ผมเตือนไว้เลยนะครับแล้วก็คุณจะต้องขอบคุณตัวเองแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจความรู้สึกตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับข้อที่สามนะครับคือเรื่องของ long term ครับ อันเนี้ยผมรู้สึกว่าหลายช่องเนี่ยน่าจะพูดกันเยอะแล้ว แต่ว่าผมขอพูดอีกรอบแล้วกันนะว่าด้วยระบบเนี่ยด้วยระบบการลงทุนนะครับ มันค่อนข้างได้เปรียบมากกว่า ถ้าเกิดว่าคุณลงทุนในระยะยาวนะครับ คือการลงทุนในระยะเอาอย่างเงี้ยการลงทุนเนี่ยคุณต้องเข้าใจ logic ของมันก่อนนะครับ การลงทุนเนี่ยมันคือคุณเนี่ยเอาเงินของคุณไปแปะกับทรัพย์สินทรัพย์หนึ่งนะครับ หรือว่าเอาเงินของคุณเนี่ยไปแปะไว้กับบริษัทนะครับ ซึ่งบริษัทนั้นอ่ะมันก็ต้องให้เวลาเขาแบบพนักงานมาทำงาน สร้างสินค้า ให้บริษัทเติบโต มีรายได้ใหญ่ขึ้นกำไรเยอะขึ้นไหมนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ากำไรเยอะขึ้น บริษัทใหญ่ขึ้น เงินที่คุณไปลงทุนไป มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับ แต่ว่าหลายๆคนนะครับ พยายามที่จะแบบเล่นรอบซื้อซื้อขายขายเทรดบ่อยๆนะครับ บางคนซื้อหุ้นไปตอนสองทุ่มครึ่งนะครับอาตลาดอเมริกาเปิดสองทุ่มครึ่งเนาะซื้อหุ้นสองทุ่มครึ่งพอมาสักตีหนึ่งเอ้ยหุ้นไม่วิ่งกูขายทิ้งเลยเนี่ยคือเอาจริงป่ะพนักงานที่บริษัทแม่งยังกินกาแฟไม่เสร็จเลยนะครับ คือบริษัทมึงยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ มันจะโตยิ่งใหญ่ได้ยังไงนะครับ ผมก็เลยมองว่าถ้าเกิดคุณจะเริ่มต้นลงทุนวันนี้นะครับ คุณจะไปฟังที่ไหนมาได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบเชื่อผมนะ ผมมองว่ายังไงการลงทุนระยะยาวก็ได้เปรียบมากกว่านะครับ อันนี้คือเรื่อง logic ของธุรกิจก่อนเลยนะครับ ว่าธุรกิจมันต้องใช้เวลาให้มันเติบโตนะครับ ผมยังมองว่าแบบให้เวลาเขาแค่ปีเดียวอ่ะยังแอบสั้นไปเลยนะครับอ่ะอีกเรื่องหนึ่งแล้วกัน สมมติว่าเราไม่เอาเรื่องธุรกิจนะครับ เราเอาเรื่องตัวเลขนะครับ การที่คุณซื้อซื้อขายขายบ่อยๆเนี่ย ทุกครั้งที่คุณซื้อนะครับ คุณจ่ายค่าธรรมเนียม คุณขาย คุณเสียค่าธรรมเนียมนะครับ ซื้อค่าธรรมเนียมขายค่าธรรมเนียมคุณก็โดนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ปึ้ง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 นะครับ นอกจากนี้นะครับ เวลาที่คุณขาย ถ้าเกิดว่าคุณขายปุ๊บแล้วมีกำไรเนี่ย คุณก็ต้องมาเสียภาษีใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณขายแล้วคุณขาดทุน คุณก็ไม่โดนเอามานับ ด้วยระบบเนี่ย คุณก็จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยมันทำให้การซื้อซื้อขายขายเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมหลาย ๆ ข่าว หรือว่าหลาย ๆ แพลตฟอร์มเนี่ยชอบเชียร์ให้คุณซื้อซื้อขายขายรัวๆนะครับ เพราะเขาจะได้กำไรหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณได้กำไรหรือเปล่านะครับ แพลตฟอร์มจะได้กำไรก็ต่อเมื่อคนซื้อซื้อขายขายรัวๆนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม เพราะฉะนั้นผมก็อยู่ฝั่งคุณนะครับ แล้วผมก็จะบอกเลยว่า อย่าซื้อซื้อขายขายบ่อย คุณจะลงทุนหุ้นเล็กก็ได้นะครับ หุ้นซิ่งหุ้นอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าได้โปรดให้เวลาบริษัทมันได้ทำงานหน่อยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเอาขอสักหนึ่งไตรมาสก็ได้ให้มันได้เริ่มทำงานออกงบใหม่ ดูว่าเอ้ยรายได้โตไหมโปรเจกต์ที่บอกไปเมื่อ สาม เดือนที่แล้ว มึงทำเป็นยังไงบ้างนะครับ ให้เวลาเขาบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณซื้อซื้อขายขายบ่อยๆเนี่ยแล้วมันดีต่อคุณเนี่ยผมก็โอเคยินดีด้วยนะครับ แต่ผมแค่จะบอกว่า คุณอย่าเอา performance นะครับหรือว่าผลประกอบการระยะสั้นเนี่ยมา judge คนอื่นนะครับบางคนเนี่ยอ่ะตัดสินกันเลยนะครับแค่ สาม เดือนนะครับอุ้ยสามเดือนนี้ เอส แอนด์ พี วิ่งไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับกูเทรดทุกวันได้ สี่เปอร์เซ็นต์ กูเก่งกว่า เอส แอนด์ พี คนลง เอส แอนด์ พี แม่งโง่นะครับผมก็เฮ้ยเราไม่ได้ลงทุนกันแค่สามเดือนหรือเปล่านะครับเราลงทุนเนี่ยห้าปีสิบปียี่สิบปีลงทุนจนถึงเกษียณหรือบางคนเนี่ยอย่างผมเนี้ยก็คือลงทุนไปเรื่อยๆผมตายไปก็ยกพอร์ตให้ลูกไปต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่เอาผลตอบแทนแค่แบบ สี่เดือนหรือว่าหกเดือนเนี่ยมาข่มกับคนอื่นแน่นอนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวช่วยให้กับเพื่อนๆที่เริ่มต้นลงทุนได้อย่างดีนะครับและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ลงทุนกันมานานมากๆแล้วนะครับอันนี้ผมขอแล้วกันนะลองเข้ามาคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนะครับว่าหลังจากที่คุณลงทุนมาแล้วเนี่ยอะไรที่คุณอยากจะบอกคนที่เพิ่งมาเริ่มลงทุนในปีนี้นะครับเพื่อที่จะให้คลิปนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้มากที่สุดนะครับและหลังจากคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยย้อนกลับไปทำพวกคลิปเจาะลึกหุ้นตามสัญญาเหมือนเดิมนะครับผมเจอหมดนะพวก เอ เอส เอ็ม แอล Exxon Mobil อะไรเงี้ยเดี๋ยวทยอยทำให้ตามสัญญานะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ